คืบหน้าพบโลมาเกยตื้นเกาะช้าง โอละพ่อ สัตวแพทย์เผยเป็นลูกวาฬเพชฌฆาต คาดถูกทำร้ายจึงว่ายน้ำเข้าหาฝั่ง ด้านสาวใหญ่ขับรถยนต์หลบสุนัขชนเสาไฟฟ้าบาดเจ็บ คณะอนุกรรมการพัฒนาแรงงานฝึกอาชีพตราด เร่งพัฒนาศักยภาพผู้ใช้แรงงาน รองรับอาเซียน และสัมภาษณ์พิเศษความอุดมสมบูรณ์ของทะเลตราดกำลังถูกทำลาย ต่อไปนี้พบกับข่าวประจำวันกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี ดอท คอม
สนับสนุนข่าวโดยสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด คมนาคมปลอดภัย สังคมไทยเป็นสุข โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานทางหลวงชนบทจังหวัดตราด
เข้าสู่วันที่ ห้า อาการวาฬเพชฌฆาตที่ได้รับบาดเจ็บสองตัวยังทรงตัว ส่วนตัวใหญ่เริ่มดีขึ้นแข็งแรงมากขึ้น เมื่อเวลา สิบสองนาฬิกาวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ผู้สื่อข่าวได้ลงพื้นที่บ้านเจ๊กแบ้ หมู่สาม ตำบลเกาะช้างใต้จังหวัดตราด ติดตามดูสาเหตุอาการบาดเจ็บจากการติดอวนเรือประมงของลูกวาฬเพชฌฆาตทั้งสองตัว ที่บริเวณบ่อเลี้ยงภายในรีสอร์ทมหาจักร ซึ่งทีมสัตวแพทย์ได้ทำการรักษาและเฝ้าดูอาการที่ย่างเข้าสู่วันที่สี่ก็ได้พบว่านายพันธุพงษ์คงเดชอริศักดิ์หัวหน้าอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะช้าง ได้จัดส่งเจ้าหน้าที่อุทยานจำนวนสี่นาย มาร่วมคอยดูแลช่วยเหลือทีมสัตวแพทย์ จากศูนย์วิจัยโรคสัตว์น้ำ คณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และเจ้าหน้าที่จากศูนย์วิจัยทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง ฝั่งตะวันออกจังหวัดตราด กรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง โดยการรักษาอาการบาดเจ็บของวาฬทั้งสองตัวยังคงเป็นไปตามปกติเหมือนกับเมื่อวาน ซึ่งทีมสัตวแพทย์ได้ให้เจ้าหน้าที่อุทยานมีการลงไปนั่งในน้ำเพื่อประคองลำตัวของวาฬให้ขยับไปมาเพื่อเป็นการทำกายภาพบำบัดให้แก่วาฬ ซึ่งจนวันนี้ยังไม่สามารถว่ายน้ำเองได้ ที่ปฏิบัติอยู่เช้าเย็นคือการนำเสื้อชูชีพมาห่อไว้ที่กลางลำตัวของวาฬ แล้วใช้เชือกผูกโยงให้ส่วนหัวอยู่บนผิวน้ำและส่วนหางอยู่ในน้ำ แต่ยังไม่สามารถดิ้นหรือขยับตัวเองได้ จะมีเพียงช่วงเวลาหายใจเท่านั้นและในส่วนของการให้อาหารเจ้าหน้าที่ยังคงต้องนำยาวิตามินเกลือแร่รวมถึงปลามาปั่นรวมกันให้ละเอียดแล้วนำออกมากรอกใส่ปากผ่านทางสายยางเนื่องจากลูกวาฬไม่ยอมกินอาหารที่นำมาป้อนให้ ส่วนตัวที่มีขนาดใหญ่กว่าเริ่มมีอาการแข็งแรงดิ้นให้เห็นพร้อมทั้งแกว่งหางไปมาตลอดเวลา แต่บางช่วงยังมีอาการเกร็งจนตัวงอโดยทีมสัตวแพทย์ของวาฬทั้งสองระบุว่าวาฬทั้งสองตัวมีอาการปอดติดเชื้อกล้ามเนื้ออักเสบเนื่องจากบอบช้ำมากและท้องอืดนายสัตวแพทย์วิสารตระกูลลังสีนายสัตวแพทย์หัวหน้าทีมรักษาวาฬทั้งสองตัวเปิดเผยว่าอาการของวาฬที่ได้เฝ้าดูอาการมาย่างเข้าวันที่สี่ยังคงทรงตัวเหมือนเมื่อวานคือเริ่มดีขึ้นหนึ่งตัวและยังน่าห่วงอีกหนึ่งตัว เนื่องจากมีอาการป่วยด้านระบบทางเดินหายใจปอดนั้นมีอาการติดเชื้อมีกรดแก๊สในกระเพาะอาหารยังคงดิ้นเองได้เล็กน้อยโดยทีมสัตวแพทย์จะต้องมีการให้ยาแก้ท้องอืดและยาช่วยย่อยรวมทั้งต้องมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันคอยดูแลอาการอย่างใกล้ชิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงซึ่งก็ได้เจ้าหน้าที่อุทยานมาช่วยเพราะต้องมีการลงไปในน้ำคอยประคองร่างของวาฬไม่ให้จมอยู่ตลอดเวลาเพราะวาฬไม่สามารถว่ายน้ำเองได้อีกทั้งไม่ยอมกินอาหารที่นำมาป้อนให้ขณะเดียวกันก็ต้องคอยให้อาหารเหลววันละสองเวลารวมทั้งยาปฏิชีวนะยาฆ่าเชื้อและยากันน็อกแต่ทีมสัตวแพทย์ยังไม่สามารถระบุได้ว่าอาการของวาฬทั้งสองตัวจะหายเป็นปกติเมื่อใดผบชพสองตรวจเยี่ยมตำรวจเกาะช้างพร้อมมอบสิ่งของเร่งเดินหน้าปราบยาเสพติดควบคุมอาชญากรรมเผยพร้อมเพิ่มกำลังให้อีก สามสิบ นายหลังพบมีประชากรเพิ่ม สามหมื่น คนหวั่นคุมปัญหาอาชญากรรมไม่ได้ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก พลตำรวจโทวินัยทองแสง ผบชพสอง พร้อมคณะได้เดินทางด้วยเฮลิคอปเตอร์ของตำรวจตระเวนชายแดนมาลงที่สนามหญ้าหน้าที่ว่าการอำเภอเกาะช้างและเดินทางไปยังสถานีตำรวจภูธรเกาะช้างอำเภอเกาะช้างจังหวัดตราด โดยมีพลตำรวจตรีปรีชาเจริญสหายานนท์ ผบกพจังหวัดตราดพร้อมด้วยพันตำรวจเอกณัฐพงษ์สัตยานุรักษ์พันตำรวจเอกธนทัศน์น้อยนาครองผบกพจังหวัดตราดและพันตำรวจเอกกฤษสิริประเสริฐโชคผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเกาะช้าง พร้อมนายตำรวจชั้นประทวนและสัญญาบัตรซึ่งตั้งแถวรอให้การต้อนรับในพื้นที่การลงพื้นที่ครั้งที่สองของผบชพสองก็เพื่อตรวจเยี่ยมดูความพร้อมของปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ตำรวจในการควบคุมปัญหาอาชญากรรมซึ่งได้มีการกล่าวให้โอวาทและมอบนโยบายซึ่งเน้นการปราบปรามยาเสพติดอบายมุขทุกชนิดและการบริการดูแลความปลอดภัยในทรัพย์สินของประชาชนรวมไปถึงนักท่องเที่ยวต่างชาติที่เดินทางมาท่องเที่ยวพักผ่อนตลอดจนมาอาศัยประกอบกิจการด้านต่างๆอยู่เป็นจำนวนมาก ทั้งนี้ได้นำสิ่งของมามอบให้ เช่นข้าวสารอาหารแห้ง ตู้สำหรับใส่ยารักษาโรค อุปกรณ์กีฬา และมอบเงินให้อีกจำนวน หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรเกาะช้าง ได้รายงานถึงมาตรการการดูแลความปลอดภัย แก่นักท่องเที่ยว โดยเฉพาะช่วงฤดูท่องเที่ยว ย่านหาดทรายขาว เขตพื้นที่หมู่สี่ตำบลเกาะช้าง ซึ่งจะเป็นย่านที่มีนักท่องเที่ยวหนาแน่นมากที่สุดกว่าพื้นที่อื่นๆซึ่งได้มีการจัดตั้งศูนย์บริการและรักษาความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวแบบ Safety Zone โดยสถานีตำรวจภูธรเกาะช้าง และตำรวจท่องเที่ยว หก ตราดได้ร่วมกันจัดโครงการ Safety Zone ขึ้นบนพื้นที่เกาะช้าง กำหนดให้บริเวณในย่านหาดทรายขาว เป็นย่านท่องเที่ยวปลอดภัย ที่ต้องมีการร่วมมือการดูแลความปลอดภัยให้แก่นักท่องเที่ยวมากที่สุด ด้านพันตำรวจโทวินัยทองแสง ได้กล่าวถึงการลงพื้นที่ และได้สำรวจดูย่านท่องเที่ยว และได้รับฟังบรรยายสรุปถึงสภาพทั่วไปในช่วงที่ผ่านมาในพื้นที่ ซึ่งจะไม่ค่อยมีเหตุความรุนแรงต่อนักท่องเที่ยว ซึ่งผู้บัญชาการระดับสูงก็ยังได้มีความห่วงอยู่เพราะปัจจุบันบนเกาะช้างเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงดังระดับโลก มีคนหลายเชื้อชาติมาอาศัยอยู่มากขึ้นเรื่อยๆขณะที่ก็ได้พบปัญหาที่สถานีตำรวจภูธรเกาะช้าง ปัจจุบันมีกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจจำนวน ห้าสิบสอง นาย ช่วยราชการบนฝั่ง สาม นาย เหลือ สี่สิบเก้า นาย ถือว่ามีกำลังน้อยมาก เมื่อเทียบกับพื้นที่รับผิดชอบ และจำนวนประชากรจริงและแฝงซึ่งอาศัยอยู่ในพื้นที่มากกว่า สามหมื่น คน รวมถึงแรงงานต่างด้าวอีกนับหมื่นคน ความจริงอัตราเดิมต้องมี เก้าสิบห้า นาย แต่ได้กำชับเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนาย อย่าได้ประมาท พร้อมกับจะมีการพิจารณาจัดหากำลังเจ้าหน้าที่มาเพิ่มอีก สามสิบ นายในโอกาสข้างหน้า สถานการณ์ภัยแล้งในจังหวัดตราดเริ่มรุนแรง อปท.เริ่มแจกจ่ายน้ำให้เกษตรกรรดสวนผลไม้ เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยองค์การบริหารส่วนตำบลอ่าวใหญ่ อำเภอเมืองตราด นำรถบรรทุกน้ำออกให้ความช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนผลไม้ หลังตำบลอ่าวใหญ่ เป็นอีกหนึ่งตำบลในเขตอำเภอเมืองตราด ที่ประกาศให้เป็นเขตให้ความช่วยเหลือผู้ประสบพิบัติ กรณีฉุกเฉินจากสถานการณ์ภัยแล้ง ประกอบกับช่วงนี้ผลไม้กำลังเจริญเติบโต ก่อนที่จะออกสู่ตลาดในช่วงประมาณเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคมนี้ทำให้ต้นเงาะมีความต้องการน้ำในการบำรุงต้น นางราตรีหวนคนึง เกษตรกรชาวสวนเงาะหมู่ที่ห้าตำบลอ่าวใหญ่กล่าวว่า เนื่องจากปีนี้ฝนตกเล็กน้อย จึงทำให้สถานการณ์ภัยแล้งค่อนข้างรุนแรง น้ำในสระที่ใช้รดกับต้นเงาะแห้งขอด จึงทำให้เพื่อนเกษตรกรหลายคนได้รับความเดือดร้อน จึงต้องขอความช่วยเหลือจากองค์การบริหารส่วนตำบลอ่าวใหญ่ นำรถบรรทุกน้ำออกมาเติมน้ำในสระของเกษตรกรเพื่อให้น้ำกับต้นผลไม้เฉลี่ยวันละ สิบ เที่ยวต่อวัน อย่างไรก็ตามอยากขอให้หน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง เข้าหามาตรการแก้ไขปัญหาในระยะยาวให้กับเกษตรกร โดยเฉพาะการพิจารณาขยายเขตชลประทานให้มากขึ้น
เอ้ยเมาแล้วครับ ไม่กลัวโดนตำรวจจับเหรอ
ดูเนี่ยตำรวจอยู่ตรงนี้
อ่ะ
เราก็อ้อมมาตรงนี้ เข้าใจนะ
เข้าใจครับ เราตั้งด่านอยู่ตรงนี้เขาหนีมาทางนี้ เราก็ย้ายมาดักตรงนี้ ถูกต้องไหมครับ
ถูกต้อง ลุย
เมาแล้วขับ ถูกปรับถูกจับคุมประพฤติ
จากวัน ที่เฝ้าคอย จากทางที่มืดมน สู่ถนน กว้างไกล ขอบคุณที่ให้ทาง ขอบคุณ
เราภูมิใจที่เป็นส่วนหนึ่งบนเส้นทางชีวิตของคนไทย กรมทางหลวงชนบทเชื่อมโยงทั่วไทย เชื่อมใจคนทั้งชาติ
บริเวณศาลาหนึ่งร้อยปีตราดลำลึกหน้าศาลากลางจังหวัดตราดนางสาวเบญจวรรณอ่านเปลืองผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนำข้าราชการประชาชนชาวตราดเข้าร่วมพิธีทำบุญเมืองซึ่งเป็นหนึ่งในกิจกรรมการจัดงานวันตราดลำลึกครบรอบหนึ่งร้อยเจ็ดปีแห่งการได้รับอิสรภาพของเมืองตราดโดยการจัดงานดังกล่าวจัดขึ้นเพื่อรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าที่ทรงดำเนินวิเทโสบายทางการเมืองนำเมืองตราดรอดพ้นจากการปกครองของประเทศฝรั่งเศสเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้าโดยการจัดงานในครั้งนี้กำหนดจัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม ถึงวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคมนี้ที่บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดตราดผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกล่าวว่าการจัดพิธีทำบุญเมืองในครั้งนี้ถูกจัดขึ้นเพื่อความเป็นสิริมงคลของจังหวัดตราดและประชาชนชาวตราดซึ่งทางเทศบาลเมืองตราดได้มีการจัดโยงสายสิญจน์จากพิธีไปโดยรอบเขตเทศบาลเมืองตราดและเชิญชวนประชาชนร่วมต่อสายสิญจน์เข้าสู่ที่พักอาศัยของตน อย่างไรก็ตามทางจังหวัดยังอยากเชิญชวนลูกหลานชาวตราดเดินทางกลับบ้านมาร่วมงานในครั้งนี้โดยพร้อมเพรียงกันซึ่งจะมีพิธีเปิดงานตราดรำลึกในวันพรุ่งนี้เวลา สิบหกนาฬิกา ยุติธรรมจังหวัดตราดพัฒนาศักยภาพเครือข่ายด้านกระบวนการยุติธรรมทางปกครองและด้านการป้องกันและปราบปรามทุจริตภาครัฐนายยงยุทธเชี่ยวชาญกิจตุลาการศาลปกครองระยองเป็นประธานเปิดโครงการอบรมพัฒนาศักยภาพเครือข่ายด้านกระบวนการยุติธรรมทางการปกครองและด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริตภาครัฐซึ่งเป็นการดำเนินการตามแผนปฏิบัติราชการกระทรวงยุติธรรมระดับจังหวัดประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ซึ่งสำนักงานยุติธรรมจังหวัดตราดโดยหน่วยงานในสังกัดกระทรวงยุติธรรมในพื้นที่จังหวัดตราดดำเนินการจัดขึ้นที่ห้องประชุมโรงแรมบ้านปูรีสอร์ทอำเภอเมืองตราดโดยมีผู้แทนจากหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและเครือข่ายยุติธรรมกว่าหนึ่งร้อยคนเข้าร่วมโครงการ นายถาวรกุลสิริ ผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดตราด ในฐานะประธานกรรมการบริหารสำนักงานยุติธรรมจังหวัดตราดกล่าวว่าการจัดโครงการในครั้งนี้เป็นการดำเนินการตามแผนปฏิบัติราชการของกระทรวงยุติธรรม ระดับจังหวัด สี่ ปี คือตั้งแต่ พอศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ถึง พอศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งจะต้องมีการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายด้านกระบวนการยุติธรรม ทางการปกครองและด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริตภาครัฐ เพื่อเป็นการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักกฎหมายปกครอง และบรรทัดฐานที่จะเป็นหลักปฏิบัติราชการที่ดีจากคดีปกครอง ทั้งนี้ยังเป็นการเสริมสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ ที่มุ่งเปิดเวทีแลกเปลี่ยนเรียนรู้ประสบการณ์ ระหว่างวิทยากรกับผู้ร่วมโครงการ อีกทั้งยังเป็นการบูรณาการร่วมกันในหน่วยงานระหว่างกระทรวงยุติธรรม และเครือข่ายยุติธรรม รวมไปถึงหน่วยงานภายนอกที่เกี่ยวข้อง ทั้งนี้เพื่อให้แผนปฏิบัติราชการของกระทรวงยุติธรรมนำไปสู่การปฏิบัติอย่างเป็นรูปธรรม และเกิดผลสัมฤทธิ์ในทางปฏิบัติต่อไป โรงพยาบาลตราดระดมอสมออกรณรงค์ป้องกันและลดปัญหาโรคไข้เลือดออก แม้สถานการณ์การแพร่ระบาดยังมีแนวโน้มลดลง นายแพทย์วิทูลด่านวิบูลย์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลตราด เปิดกิจกรรมการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหาไข้เลือดออก ตามหมู่บ้านและชุมชนต่างๆ ในเขตพื้นที่อำเภอเมืองตราด โดยระดมเจ้าหน้าที่จากศูนย์ควบคุมโรคติดต่อนำโดยแมลงที่ สามจุดสี่ ตราดและอาสาสมัครสาธารณสุขจากชุมชนต่างๆร่วมรณรงค์ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลตราดกล่าวว่า การตรวจสอบสถานการณ์โรคไข้เลือดออกในเขตพื้นที่อำเภอเมืองตราด ถึงแม้ตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน อัตราการป่วยมีแนวโน้มลดลง โดยพบผู้ป่วย สิบสอง ราย คิดเป็นอัตราการป่วย สิบสามจุดสองศูนย์ ต่อประชากรแสนคน ยังไม่พบผู้ป่วยเสียชีวิต แต่เมื่อเทียบกับสถิติในภาคตะวันออก พบผู้ป่วยด้วยโรคไข้เลือดออกอยู่ที่อันดับที่สาม และคิดเป็น สิบห้าจุดหนึ่งเจ็ด ต่อประชากรแสน และเมื่อเทียบกับระดับประเทศอยู่ที่ และเมื่อเทียบกับระดับประเทศอยู่ที่อันดับที่ ยี่สิบเก้า ดังนั้นเพื่อเป็นการกระตุ้นให้ประชาชนตระหนักถึงอันตรายจากปัญหาการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออก ทางโรงพยาบาลตราดจึงจัดกิจกรรมในครั้งนี้ขึ้น โดยเฉพาะการขอความร่วมมือให้อสมรณรงค์ให้ประชาชนปรับสภาพแวดล้อม บริเวณที่อยู่อาศัย ไม่เอื้อต่อการเพาะพันธุ์ยุงลาย เช่นการปรับแต่งบริเวณให้มีแสงแดดส่องถึง รวมทั้งรณรงค์กำจัดยุงลายตัวแก่ด้วยการพ่นหมอกควัน และการกำจัดแหล่งเพาะพันธุ์ยุงลาย กำจัดลูกน้ำยุงลายด้วยการคว่ำภาชนะ ใส่สารเคมีกำจัดลูกน้ำ รวมทั้งการแจกเอกสารให้ความรู้ในการป้องกันปัญหาโรคไข้เลือดออกให้กับประชาชนอีกด้วย
เปิดบริการแล้ว รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง เจ็ด วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี บี ที เอส อนุสาวรีย์โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ สี่สิบสาม โทร ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สี่ แปด หนึ่ง ห้า ห้า หนึ่ง สถานีขนส่งตราด โทร ศูนย์ สาม เก้า ห้า สอง ห้า สอง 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 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สาม สาม เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด สี่ สี่ สถานีขนส่งเอกมัย โทร ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ห้า ห้า เอกมัยรถออกเวลา หกนาฬิกา แปดนาฬิกา สิบนาฬิกา สิบสองนาฬิกา สิบหกนาฬิกา และ สิบแปดนาฬิกา มิติใหม่ของคนเมืองตราด เดอะไนท์ ตรงข้ามร้านอาหารหนองบัว พบกับระบบแสงสีเสียงเต็มรูปแบบ บริหารงานโดยทีมงานมืออาชีพ เปิดบริการตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสี่นาฬิกา แล้วพบกันทุกค่ำคืนที่ เดอะไนท์